นี่คือระบบล็อกแบบ วี ไอ พี ที่ไฮโซที่สุดสำหรับการ protect อาณาจักรหลักร้อยล้านของเรานะคะ ไปค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านใหม่ของเรานะคะ หลังจากที่เราอยู่บ้านหลังเก่านะ แล้วประชาชนพูดอะไรดีวะ สมาชิกครอบครัวมากขึ้นนะคะ เราก็ย้ายมานะคะ สร้างบ้านหลังใหม่ตรงนี้ พื้นที่ใช้สอยก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ตารางเมตร รวมพื้นที่ในการทำบ้านสองหลังก็น่าจะประมาณไร่เศษๆนะคะ ซึ่งตอนแรกเราตั้งใจว่าจะแยกกันเป็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ริมน้ำ เอาไว้ปาร์ตี้กัน แล้วก็เป็นบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านพักผ่อนพักอาศัยปกติ แต่ตอนนี้เราต้อง อุ้ยอันดามา โอ้โห โอ้โห เข่ายังไม่หายแดงเลยลูก นี่ นี่คือห้องอันดาลูก ของเล่นอันดาอยู่ในนี้หมดเลย แล้วอันดาจะมีสไลเดอร์ในห้องนี้ด้วย ยังทำไม่เสร็จเลย ยังทำไม่เสร็จเลย นี่แหละห้องหนู เดี๋ยวจะมีสไลเดอร์ลงมาตรงนี้เลย ดีไหมลูก ดีไหม เออ ไม่สนใจ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น อันดาบอกยังนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะคะ นี่มีโถงค่ะ ขึ้นไปข้างบนก็น่าจะประมาณ เจ็ดเมตรไหม หกเจ็ดเมตร นี่จะเป็นโซนที่แบบพอเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอเลย แล้วก็จะสวยงามอะไรเงี้ย แล้วพอเลี้ยวมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ทานอาหาร โต๊ะโต๊ะอาหารจะวางตรงนี้ แล้วก็จะเป็นครัว เป็นแบบบาร์เป็นบาร์อยู่ตรงนี้ เป็นบาร์อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นโซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งดูทีวี ห้องนั่งเล่นนะคะ เลี้ยวไปทางนี้ก็จะเป็นห้องของแม่ ห้องแม่ตรงนี้ โซนนี้ก็จะมีเป็นห้องซักผ้า ห้องซักผ้าที่สามารถออกไปตากผ้าอะไรได้หมด แล้วก็นั่นก็จะเป็นห้องแม่บ้านสามห้องอยู่ด้านหลัง ถ้ายายฉายอยากจะเก็บของนัก นี่ค่ะ ห้องสโตร์ของยายฉาย เก็บให้พอออกหลังห้องตัวเองมา ไปเก็บเลยค่ะ อยากเก็บอะไรเก็บเลยค่ะ อยากจะเก็บอะไรนะ ผ้านวมร้อยปี หมอนร้อยปี วิกผมอะไรต่างๆ ไม่อยากทิ้ง เก็บเลยค่ะ เต็มที่นะคะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น ห้องบาร์พีเอสหน้าบ้าน เอาไว้แบบกลุ่มๆใดๆก็นี่ก็จะเป็นห้องบาร์เป็นโซนบาร์ขึ้นไปดูข้างบนไหม เฮ้ย ขึ้นไหม อุ้ย ค่อยถ่ายไหม
เอาให้ปลอดภัยกว่านี้ไหม
เอาไปเป็น อี พี สองก็ได้ค่ะ ถ้ามันจะเสียวขนาดนี้
แต่มันได้คอนเทนต์เนี่ยพี่ฟินชอบคอนเทนต์
คอนเทนต์เลยนะ
เอางั้น
ข้างบนติดตามได้ อี พี สอง